สวัสดีครับพี่น้อง โอ้มันนี่ฟังมาเบิ่งน้ำท่วมเฮียนเจ้าของ <laughs> เบิ่งรถครับพุ่นล่ะเฮียนล่ะ โอ้รถเขาก็บ่ได้เร็วเลยครับ ทำดากพุ่น นี่ครับเรื่อง งานนี่ครับ เบิ่งงานก่อนเช้าได้ไปข้าวเดียว เดี๋ยวสิพายางจะไปฮอดจะ ท่วมยาวเลยครับนี่ ว้าไปตั้งแถบเลยระยะยาวเลยครับนี่ เบิ่งดู หัวมาสามมือแล้วครับบ่รถจักเอะ เครื่องสูบน้ำผมว่ามัน อย่าให้ว่าบาปเถอะเว้ย ซ้ำกันอยู่ซ้ำกำปั้นนึงดีครับ ลูกเมียยังไงกว่าหนีเลย น้ำน้ำมักไหล หัวมันก็ตกกับบ่เศร้าเทียเอาเครื่องมาเครื่องน้อยหน่อยเครื่องกู้ buttasi ไหมครับ เครื่องรถไถหน้าเฮานี่ไหม โอ้ย บ่เลิกเงือดไหล มื้อนี้พากันมารถเทศบาลพากันมาเบิ่งงานป้องกันแน่นั่นแหล้วทั้งปลงปลัดมา เป้าจุ้ยมาเบิ่งกันล่ะ มื้อแรกมื้อเจ้าเฮ็ดหยังคนเดือดร้อนก็เราบ่มาเบิ่ง รถล่าน้ำท่วมออกไปเฮ็ดงานก็บ่ได้ใครเบิ่งเจ้าเสาร์อาทิตย์เนาะพี่น้อง เบิ่งดูครับนี่ ยังมาจากเฮียน แต่ยังมาจากเฮียนผมก็แปดร้อยเมตรแล้ว เลี้ยวขวาสิไปทางรถผมจอดอยู่เทิงพูนเลี้ยวซ้ายมาดูครับบัดเนี่ยลงไปเนี่ย แล้วก็มู ว่ามาเรื่องทึ่งทืดไปเนาะพี่น้อง เบิ่งไปเฮา เบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งดูนี่พ่อเขาก็มาเขาก็ประสานมามื้อนี้ล่ะ เพิ่นก็ มีคำแก้ตัวที่ใดบุมันกับเสาร์อาทิตย์ไว้ไปเนาะ เพิ่นก็สิมีคำแก้ตัวเพิ่นล่ะเอาบ่ว่ากันดอกว่า มันบ่ได้ท่วมอยู่หม้องเดียว เพิ่นก็ยากทางเพิ่นจักทางใดต่ำเอาเย้อนกันไปหรอกว่า ผมเป็นคนสบาย คนอื่นผมก็บ่รู้นำเนาะเพิ่นสิว่าจั่งใดเนาะ สำหรับผมมันเป็นคนสบายอยู่แล้ว โอ้ยพี่น้อง เลยหลังรถคันสีส้มอีกเด้อพุ่นล่ะเลยหลังรถกระบะคันอิหยังน่ะโตโยต้าบีพูนแล้วเราคนนั่งอยู่พุ่นละน้ำขึ้นไป เป็นทางยาวบ่เลยถึงถือไกลไกลพี่น้อง อ่ะ โอ้แต่ยามสิเขาก็เศร้าแห้งๆแล้วเมื่อยแห้งแต่เดียวนี่ อู้เอาเหยียบยังบ่บัดนี้สาย เออสายไฟเนี่ยสายไฟก็ชอบ ใส่สายสูบน้ำคนนี้ละ เออ เอารถคันใหญ่มาปั่นเครื่องรถปั่นน้ำสิสูบน้ำสิ สูบไปลงใส่ละบัด ไปสูบกันเทิงเริ่มสิแล้วลงมาหมดเขา เดี๋ยวเราขอหาหมองยาง ก่อน ยางตกบวก ยางบ่ซั่นนี่ เอาทางนี้ก็ยางได้ ไปลองยางไป โอ้ ยาวสักยาวเนี่ย เอานั่งเว้ากันนั่งเว้ากันนั่นละ ปวดพี่น้องรถคันบักไง อันนี้บกกี่ดอกมื้อนี่ซั่น เทียมันบ่บกง่ายแม่นเขาสิว่าเด้ โอ้ รถเมียไปเฮ้ยพี่น้องมันเครื่องสูบ สองมื้อที่แล้วนี่เหลือเครื่องสูบอ่ะ ก็สิยาบอก บ่ไปเลือก พี่น้องกูล่ะ ไปแล้วหนังข้าวหนึ่งมาลงไปแล้ว บ่พอ สองมือสามมือเขาก็เขาก็ได้พอนี่แหละ งานของรัฐเนาะพี่น้องเนาะ นี่สุดน้ำนี่ครับ นี่คือสุดน้ำ พี่น้องเมืองพุ่นเหรอ ยาวเดี๋ยวว่าเป็นเนี้ยว่าเป็นบ่ยาวเลยนี่ สามมือต่อกันนี่ย่างอยู่สิพี่น้องย่างไปย่างมา
มาแต่ไส
ครับผม
มาแต่ไส
เขาว่างในออกมาจากในผมครับสิออกไปเบิ้งสำนักงานจะเข้า
อืมนายอยู่ไส
ผมอยู่บ้านมูนะครับมัน อยู่บ้านหลังไง คือเขียวนี่ครับเลี้ยวนี่เลี้ยวไป
โอ้เลี้ยวเนี่ย
ครับผม
แม่นผู้อยู่บ้านอันโคกพันโป่งบ่
อ๋อเนี่ยบ้านน้อยเนี่ย
ผมอยู่คำให้ครับแต่ว่าแกอยู่เป็นคนโคตรปง
โอ้อยู่นำกัน
ครับผมมาเรียนกับแกบ้านผมอยู่นี้
โอ้โอ้
มาหาเตะบ้านบางคนอยู่บ้านคำให้ไกลละ
อืม
แห่งสามมือนี้มาหาเตะป่าก็เลยรวมรวมกัน
เจ้าอยู่คำให้บ้านเล่าติ เลยโคกพันโป่ง
เงี้ยแล้วผมว่าว่าเฮ้ย แต่ละครับผมออกไปเบิ้งสำนักงานครับก่อน
เฝ้าเด้อเฝ้ารถเด้อ
จ้า
ผมพี่น้อง เงา เอาในมาแรกสิผมจะอัพโหลดให้เบิ้งอีกเทียนนึงนะครับเด้อ
เจ้าไปท้ายหมองเลิกๆคุณเนี่ย
นะครับเนาะ
ป่า
เอาเดี๋ยวมาแรกพอกันไหมเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะสิมาเบิ้งไว้ว่าน้ำสิลดหลายปานใดสวัสดีครับ